สวัสดีครับผมนายโจครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการหายใจยังไงให้ถูกต้องครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่รู้ว่าตัวของผมเมื่อก่อนครับก็จะหายใจเข้าหายใจออก ก็เป็นเรื่องปกติครับแต่วิธีการหายใจที่ถูกต้องครับคือ สี่ เจ็ด แปด ครับ สี่ เจ็ด แปด คืออะไร สี่ เจ็ด แปด คือการหายใจอย่างที่ถูกต้องครับ แล้วก็ทำอย่างเป็นประจำก็จะทำให้เราได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ครับสี่นะครับคือการหายใจเข้าไปครับเจ็ดคือการกั้นหายใจแปดคือการหลังจากที่เรากั้นหายใจให้เราหายใจออกก็คือแปดครับ สี่ เจ็ด แปด ครับผมวิธีการหายใจก็ไม่ได้ยุ่งยากครับผมวิธีการหายใจก็คือ ระหว่างที่เราหายใจเข้าไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมครับจากนั้นครับเมื่อเราหายใจเข้าไปให้เรา กั้นหายใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเมื่อเจ็ดปุ๊บให้เราค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมทำอย่างนี้ครับสามครั้งครับเช้ากับวันเย็นครับยิ่งเราทำในตอนก่อนนอนด้วยก็ยิ่งทำให้เราครับนอนหลับง่ายครับแล้วก็ร่างกายครับสามารถได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ไปดูแลสมองไปทำให้ปอดเราขยายปอดเราแข็งแรงแล้วก็ทำให้ออกซิเจนเข้าไป ส่วนต่างๆของร่างกายของเราครับแล้วก็มีเทคนิคง่ายๆครับแล้ว เวลาที่เราหายใจเข้าไปนับ หนึ่งถึงสี่ ครับ ให้แบบหายใจให้สุดปอดของเราครับจากนั้นครับให้เรากั้นหายใจเวลานับ หนึ่งถึงเจ็ด ครับให้เรานับให้เร็วครับเหมือนกับหนึ่งวินาทีสองวินาทีสามวินาทีสี่วินาทีพอครบเจ็ดปุ๊บให้เราครับค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาจนถึงแปดพอแปดปุ๊บให้เราหยุดแล้วก็ทำทั้งหมดสาม เซตครับก็คือทำสามครั้งครับแรกๆนะครับจะทำรู้สึกว่ามันอึดอัดมันหายใจไม่คล่องครับแต่เมื่อเราทำบ่อยๆเราชินครับก็จะทำให้วิธีการหายใจมันเป็นเรื่องง่ายๆครับวิธีการหายใจเราจะยืนหรือว่าเราจะนั่งบนเก้าอี้หรือว่าเราจะนอนครับก็สามารถทำได้หมดแต่ก็เลือกครับ ตรงที่อากาศมันบริสุทธิ์อากาศตอนเช้าอากาศที่สวนสุขภาพหรือว่าอากาศแถวหลังบ้านเราที่มีต้นไม้เยอะๆครับหรือว่าก่อนนอนครับลองเอาทำกันดูครับรับรองนะครับเรานะครับจะมีสุขภาพที่ดีครับ สี่ เจ็ด แปด ครับลองเอาไปทำกันดูครับเพื่อนๆ